คุณภาพสินค้าเราดีจริงหรือเปล่าไม่ใช่อะไรแม่งกูก็ขายส่งอะไรกูขายส่งมันไม่ได้ครับไม่ดีไม่ขายครับผมเคยทำมาไม่ดีนะผมโละทิ้งหมดเลยนะคนอื่นกินไหมนะเราต้องกินเองด้วยคนทำต้องกินเองได้ครับ หนุ่มจำปาลูกชิ้นเอ็นเนื้อย่างแท้ๆครับเครื่องปรุง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ทำงานรับเหมามาทำงานโรงงานแล้วก็ออกมาทำงานรับเหมาแล้วก็ไปช่วยเพื่อนพอเศรษฐกิจมันเริ่มลงอ่ะเก็บเงินยากจนมาตอนหลังมันเหมือนกับว่าแล้วมามาเจอเศรษฐกิจแล้วมาเจอไอ้นี่ด้วยไอ้โรคนี้ด้วยก็นั่งคุยกับเพื่อนกันว่าจะทำอะไรกันดีเฮ้ยขายลูกชิ้นกันไหมเพื่อนมันตีลูกชิ้นไว้ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วแต่เป็นลูกชิ้นหมูก็เลยบอกว่ามึงไปทำมากินกันก่อนดีกว่ามันก็ไปเอาสูตรหาสูตรหาอะไรเงี้ยมาทำกันผสมนู่นผสมนี่อย่างเงี้ยก็ทำออกมาทีแรกก็กินไม่ได้พูดง่ายออกมาเละเทะมาอะไรเงี้ยมันไม่เป็นลูกไม่เป็นไรแหละแต่มานั่งดูเนื้อว่าเนื้อเงี้ยไม่ได้พอมันเยอะปุ๊บมันไม่เป็นลูกแล้วมันจะเละพอย่างมาแล้วมันจะเหี่ยว มันเอาเตาเอาเตาอะไรมาเรียบร้อยเลยมาย่างกินตรงที่แผงมานะโอ้โหแม่งผมบอกงี้นะเฮ้ยได้สู้ก็ได้แล้วแบบนี้สู้ก็ได้ผมกล้าพูดยืนยันได้เลยเนี่ยตรงนี้แหละครับต่อหน้าฟ้าเลยลูกชิ้นเนื้อล้วนๆครับไม่ใส่ไก่เนื้อกับเอ็นล้วนๆไม่ใส่ไก่แน่นอนครับรับประกันครับน้ำจิ้มเนี่ยผมทำเองเป็นสูตรที่บ้านแม่ผม ก็เปิดวันแรกก็ผมว่าต้องมี สามสี่ร้อยไม้ได้และไม่ได้ขายตรงนี้ด้วยนะขายตรงหน้าแผงผ้าผมด้วยและตรงนั้นคนไม่อย่างนี้นะวันตรุษจีนครับผมจำได้เลยโอ้โหปวดหลังครับผมมาขายประมาณสิบโมงกว่ายันลูกชิ้นหมดกลับบ้านนะก็พันเจ็ดร้อยออกมาครับปวดหลังอะกลับไปบ้านนอนเลยครับก็ขายไม้ละห้าบาทสามลูกห้าบาทแล้วพวกนี้ราคาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับราคาของเนื้อครับถ้าถูกลงเราก็เราก็ลดให้ลงแต่ถ้าแพงมันก็ต้องขยับขึ้นตามราคาเนื้อครับส่วนมากอ่ะผมมาเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิน สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งเนี่ยประมาณนี้ไม่เกินนะหน้าชุมสายโทรศัพท์ ที โอ ที บ้านโป่งครับก็ในตลาดบ้านโป่งครับในเขตตลาดบ้านโป่งส่งฟรีแต่ถ้าออกนอกเขตไปก็คิดตามระยะทาง ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สอง แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด คุณภาพสินค้าเราดีจริงหรือเปล่าไม่ใช่อะไรแม่งกูก็ขายส่งอะไรกูขายส่งมันไม่ได้ครับไม่ดีไม่ขายครับผมเคยทำมาไม่ดีนะผมโละทิ้งหมดเลยนะคนอื่นกินไหมนะเราต้องกินเองด้วยคนทำต้องกินเองได้ครับมันเหมือนกับว่าเราต้องเราต้องปรับตัวให้ได้ไม่ใช่ถ้าเราอยู่นิ่งๆเราไม่ส่งข่าวปุ๊บเนี่ยเรามีคู่แข่งไม่ใช่ไม่มีคู่แข่งครับทุกการค้ามีคู่แข่งทั้งหมดแหละครับมันอยู่ที่กลยุทธ์ของเราเราจะปรับตัวยังไงให้มันอยู่ได้กับสถานการณ์ปัจจุบันใครที่ชอบกินเนื้อแท้ๆนะครับเอ็นแท้ๆนะครับมาลองชิมของผมดูดีไม่ดีครับติชมได้ครับผมจะได้ไปปรับปรุงเพื่อจะได้พัฒนาต่อไปครับ